สวัสดีครับผมนายพิกาไทเลอร์ชื่อเล่นชื่อเจเจครับ
ผมเต้ครับมาจากทีม JT ครับที่เห็นชื่อครั้งแรกผมคิดว่ามันคือแบบโครงการแบบพวกงานทางศิลป์แบบพวกดีไซน์ใช่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับทางของอะไรมั้งเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเปิดดูขนาดนั้นแต่พออาจารย์เขาเปิดเนื้อเรื่องให้ดูก็อ๋อมันเกี่ยวกับพวกบุหรี่ไฟฟ้าแล้วพวกแบบเสริมสร้างของสังคมด้วยใช่
ที่เลือกทำหัวข้อเพจคลิปเพราะว่าอาจารย์แนะนำให้ทำหัวข้อเนี่ยเพราะว่ามันตรงกับที่สายที่เราเรียนมาด้วยครับเพราะว่าพวกผมเรียนเกี่ยวกับการทำวิดีโอทำภาพยนตร์นะครับก็เลยเลือกที่จะมาทำหัวข้อ Video Clip ครับ มันจะเป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับที่แบบเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาปกติเนี่ยครับแต่ว่าเขามักจะมีกิจกรรมที่แบบว่าชอบมั่วสุมครับแต่ว่ามันจะมีอยู่คนนึงครับที่แตกต่างจากเพื่อนครับอารมณ์แบบเป็นแกะดำของกลุ่มอะครับมันจะเป็นแก๊งที่แบบทุกคนอะสูบหมดเลยครับเป็นนักสูบหมดเลยแต่มันจะมีคนหนึ่งที่แปลกเพื่อนอยู่คนเดียวแบบเป็นแกะดำของกลุ่มประมาณนี้ครับเทคนิคการเล่าเรื่องครับการเล่าเรื่องไม่จำเป็นต้องแบบเล่าแบบ1 2 3 4แบบเป็น step ครับเพราะว่าบางทีเนื้อเรื่องอาจจะดูเรียบง่ายไปคนดูอาจจะเดากันง่ายมันทำให้น่าเบื่อเรามีวิธีการเล่าเรื่องหลากหลายแบบจะแบบเล่าเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ครับแล้วก็อาจจะแบบค่อยไปเล่าอดีตหรือว่าแบบเล่าเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วอาจจะค่อยมีอดีตมาทีหลังแบบสรุปว่าแบบไทยมันถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบมีแบบแนวหักมุมอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าตัวละครบางตัวอาจจะแบบดูเหมือนแบบเป็นคนไม่ดีนะอะไรเงี้ยแต่จริงดีหรือว่าบางคนที่แบบว่าคนนี้เหมือนจะตายแต่จริงไอคนที่จะตายดันรอดแต่ไอคนที่คอยเตือนเพื่อนต่อดันตายซะเองอะไรเงี้ยแบบมีการหักมุมของเรื่องทำให้เรื่องมันน่าสนใจขึ้นครับอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็คือแบบการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องหรือว่าการเล่าเรื่องแบบใหม่เพราะว่าที่ผมทำกันมาเป็นทำกันแบบทำแบบเรียบๆไม่มีอะไรน่าโดดเด่นแต่พอพี่ตุ้ยเขาสอนเขาบอกการปรับนู่นปรับนี่ทำให้แบบเนื้องานเรามันดีขึ้นมันน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็เราก็จะมีเซอร์ไพรส์ครับ
ฝากติดตามผมทีม JT นะครับแล้วเจอกัน